วันนี้นะครับใครก็ตามทุกคนที่กำลังติดปัญหานะครับรถน้ำมันแพงนะครับอยากได้รถไฟฟ้าแบบ 100% ไปใช้นะครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นเจ้า MG ZS EV ปี 2020 นะครับทุกคนไมล์เพียงแค่ 9,500 กิโลเมตร โอเคทุกคนก็ในส่วนของตัวออปชันนะครับก่อนจะไปรับชมในส่วนของตัวออปชันก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะทุกคนโอเคทุกคนมาดูในส่วนของตัวออปชันของเจ้า MG ZS EV ปี 2020 คันนี้กันก่อนดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างทุกคนเหมือนเดิมนะครับทุกคนรถ ZS EV ทุกคนคันนี้นะครับได้เป็นสีฟ้านะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นที่แสดงถึงความเป็นไฮบริดเลยนะครับอันนี้ซึ่งรถของนี้นะครับออปชันของเขาตัวไฟหน้าทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมาพร้อมกับไฟ daytime running light มาให้อีกด้วยนะครับทุกคน ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับดีไซน์ครับตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆแบบนี้ทุกคนอันนี้คือดีไซน์กระจังหน้าของเขานะครับซึ่งการชาร์จแบตนะครับอันนี้นะครับทุกคนก็เพียงแค่กดปุ่มนะครับตรงนี้ขึ้นมานะครับทุกคนก็สามารถเสียบ plug-in เข้าไปได้เลยนะทุกคนอันนี้นะครับก็รองรับ2ระบบนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Quick Charge หรือว่า Normal Charge นะครับอันนี้ก็ในส่วนของตัว Quick Charge นะครับก็เพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับก็สามารถ0ถึง80 ได้นะทุกคนอันนี้แล้วก็ normal charge นะครับ0ถึง100 ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 6 ชั่วโมงครึ่งนะครับอันนี้เนาะซึ่งรถเจ้า MG ZS EV คันนี้นะครับก็สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง 350 กิโลเมตรนะครับอันนี้ ถัดมาทุกคนในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับอันนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับของทาง ZS EV ของเรานี้จะเป็นลวดลายของเขานะครับก็จะเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับอันนี้แล้วก็ตัวยางมิชลินนะครับอันนี้ดีไซน์ประมาณนี้เลยทุกคน ถัดขึ้นมาในส่วนของกระจกพับข้างครับอันนี้จะเป็นกระจกพับข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยเนาะอันนี้เป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ นี่ในส่วนของตัวหน้าจอประตูนะครับจะเป็นหน้าจอประตูแบบโครเมียมซึ่งอันนี้ก็รองรับระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะครับอันนี้ซึ่งรถคันนี้ยังมีระบบ Immobilizer กันขโมยมาให้อีกด้วยเนาะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูส่วนของตัวด้านท้ายของตัว ZS EV คันนี้กันดีกว่าทุกคน อันนี้ก็คือดีไซน์นะครับด้านท้ายนะครับของตัว MG ZS EV ทุกคนมีสปอยเลอร์หลังมาให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับอันนี้แล้วก็ไฟเบรกนะครับจะเป็นไฟเบรกแบบ LED นะครับ ซึ่งตัวข้างหลังนะทุกคนก็จะเขียนไว้เลยนะครับว่า ZS EV iSmart นะครับอันนี้ รถนะครับมีระบบความ safety ให้ทุกคนมีระบบถอยหลังนะครับนี่3จุดนะครับเตือนกันชนด้านหลังเนาะด้านท้ายนะครับ และการเปิดในส่วนของห้องเก็บสัมภาระทุกคนก็เปิดอย่างนี้เนาะ เนี่ยเราก็เปิดขึ้นมาดูได้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าในส่วนของห้องเก็บสัมภาระทุกคนก็กว้างพอสมควรนะทุกคนไม่ได้แคบเลยเนาะ และนี้ยังสามารถพับเบาะได้อิสระนะครับ60-40 สามารถพับได้ทุกคนเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวผมพับให้ดูดีกว่า นี่นะครับทุกคนอันนี้คือตอนการพับเบาะไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยเนาะคันนี้นะครับทุกคนก็ยังมีในส่วนของตัวชุดปาดลมยางนะครับพร้อมกับตัวชาร์จมาให้แบบ quick charge เนาะทุกคนอันนี้นะครับ นี่ โอเคทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเราผมพาไปดูส่วนของตัวออปชันภายในตัวรถของตัว ZS EV คันนี้กันดีกว่าทุกคนว่าดีไซน์ภายในตัวรถนะครับจะเป็นประมาณไหนทุกคนและพร้อมกับออปชันของเขานะครับจะได้ประมาณแค่ไหนนะทุกคนแล้วเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกันมา โอเคทุกคนก็ขึ้นมาดูในส่วนของตัวภายในตัวรถนะครับของเจ้า ZS EV คันนี้กันดีกว่าทุกคนอันนี้นะครับก็ตกแต่งด้วยภายในนะครับโทนสีดำนะทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังแท้แล้วโดยได้สีเทานะครับอันนี้ดีไซน์สวยงามนะครับภายในนะทุกคนตัวคอนโซลก็เป็นสีดำนะครับ สวยงามมากเนาะดีไซน์ของเขานะครับเห็นไหม ซึ่งรถคันนี้นะครับการสตาร์ทรถนะครับทุกคนออปชันของเขาเนาะทุกคนได้เป็นระบบ push start มาครับเพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มนะก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะครับ นี่อันนี้เบาเสียงให้ก่อน ประมาณนี้นะครับในส่วนของดีไซน์ของเจ้า ZS EV นะครับทุกคนซึ่งระบบปรับอากาศทุกคนอันนี้นะครับได้เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัตินะครับ ก็สามารถปรับได้ตามใจชอบมาทุกคนอันนี้มาพร้อมกับตัวจอแสดงผลดิจิตอลนะครับที่จะแสดงตรงหน้าจอ มัลติมีเดียตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับก็รองรับนะครับไม่ว่าจะเป็น AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะทุกคนแล้วก็รองรับ Apple CarPlay นะครับพร้อมกับระบบนำทาง Navigator มาให้อีกด้วยนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับทุกคน ถัดไปในส่วนของตัวพวงมาลัยทุกคนอันนี้ครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงพวงมาลัยเลย และที่สำคัญสามารถเล่นลูกเล่นได้นะครับจากตรงมาตรวัดนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็เล่นได้หมดเลยนะครับนี่ เล่นยังไงวะ โอเคทุกคนมาดูส่วนของตัวพวงมาลัยกันครับพวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะทุกคนก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย แล้วก็เปลี่ยนที่วิทยุได้วางสายรับสายได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งด้านขวาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นออปชันของเขานะครับก็สามารถเล่นลูกเล่นได้นะครับจากตัวหน้าจอม่านวัดเลยเนาะอันนี้นะครับ ก็เล่นได้เลยเนาะดูได้ครับกิโลเมตรกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ Energy นะครับเป็นยังไงเนาะอันนี้นะครับตัวลมแรงดันลมยางเนาะ ดูได้หมดเลยนะครับ นี่ ซึ่งเจ้า MG ZS EV คันนี้ทุกคนยังมีระบบพิเศษนะครับอย่าง iSmart นะทุกคนก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะครับ เพียงให้เรากดปุ่มนี้ นี่ผมทำให้ดูอ่ะ เปิดซันรูฟ นี่ เห็นไหมทุกคนมันก็จะเปิดซันรูฟให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ เป็นระบบ iSmart ของเขานะครับเป็นเทคโนโลยีของเขาทุกคน ปิดซันรูฟ เห็นไหมมันก็จะสั่งได้ครับจะเปิดหรือจะปิดหรือว่าจะทำอย่างอื่นนะครับ ก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงได้นะครับ อันนี้ก็รองรับนะครับโหมด iSmart Mode มาให้นะทุกคนสำหรับตัว ZS EV นะครับถัดไปในส่วนของตัวนี้นะทุกคนจะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับ อย่าง Cruise Control มาให้นะทุกคนอันนี้ก็มีระบบควบคุมความเร็วตามความแปรผันรถมาให้นะครับ Cruise Control มีมาให้เนาะซึ่งรถเจ้า MG ZS EV ทุกคนอาจจะงงเนาะเพราะนี้ ดีไซน์ออกมาสไตล์รถยุโรปนะทุกคนเวลาเปิดไฟนะครับก็หมุนทางซ้ายเนาะเปิดหน้าปัดน้ำฝนก็ทางขวานะครับแบบนี้เลย นี่ ซึ่งเจ้า MG ZS EV ทุกคนก็ยังมีระบบพิเศษนะ อย่างเช่น Blind Spot Monitoring นะทุกคนหรือว่าเตือนมุมอับสายตานะครับ แล้วก็เตือนออกนอกเลนก็มีมาให้ทุกคนเป็นระบบความปลอดภัยของเขานะครับ ซึ่งออปชันบอกเลยว่าเยอะมากเนาะสำหรับเจ้า MG ZS EV นะครับ ความ safety เขามีให้เยอะมากเนาะ นะถัดมาสำหรับตัวเกียร์กันบ้างทุกคนมาดูสำหรับตัวเกียร์กัน อันนี้เขาจะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ ทุกคนก็ลักษณะหน้าตาตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็หมุนนะครับนี่เข้าเกียร์ถอยหลังนะทุกคนนะนี่ก็มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์กะระยะจอดมีมาให้เนาะกับตัว P ซึ่งเจ้า MG ZS EV ก็ยังมีโหมดมาให้เล่นอีกเนาะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Eco Mode นะครับ Normal Mode นะครับหรือ Sport Mode นะครับมีให้เล่นถึง3โหมดนะทุกคน อันนี้ ครับหรือจะเป็นค้นหาแผนที่นะครับไปที่ไหนนะครับ หรือว่าจะเปิดเพลงหาคลื่นวิทยุได้นะครับ ก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงจากระบบ iSmart นะครับของเจ้า MG คันนี้ได้เลยเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนของตัวห้องเครื่องครับตัวแบตเตอรี่ของเจ้า MG ZS EV คันนี้ดีกว่าคนว่าจะในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับจะเป็นประมาณไหนทุกคนเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับ ไปดูกัน โอเคทุกคนอันนี้ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับของเจ้า MG ZS EV เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ของเขาเลยนะครับอันนี้คือหน้าตานะครับใครที่เคยไม่เคยเห็นนะทุกคนอันนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ของเจ้า MG ZS EV ของเขาเลยนะ นี่ซึ่งตัวแบตนะครับอันนี้ก็บรรจุได้นะครับ45 กิโลวัตต์เนาะทุกคนอันนี้ นี่ ซึ่งรถคันนี้นะครับทางเราก็รับประกันได้เลยนะครับว่าไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% นะครับทุกคนเป็นรถ test ได้ครับไมล์เพียงแค่ 9,500 กิโลเท่านั้นเนาะนี่ก็คือดีไซน์ของเจ้า ZS EV คันนี้นะครับดูได้นะครับทุกคนสวยงามมากนะครับ นี่ โอเคเดี๋ยวทีนี้เราพาไปดูสองตัวเรื่องราคารถนะครับของเจ้า ZS EV คันนี้ดีกว่าคนว่าจะราคาประมาณที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนก็ในส่วนของเจ้า MG ZS EV ปี 2020 คันนี้ของเราทุกคนราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,190,000 บาทนะครับทุกคนก็เป็นราคาเปิดตัวป้ายแดงหลักล้านนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับสำหรับเจ้าตัว MG ZS EV ทรง SUV สวยๆประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่งราคารถมือสองนะครับทุกคนก็หายไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะคันนี้นะครับเราตั้งขายเพียงแค่ 857,000 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนนี่สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเจ้า MG ZS EV รถไฟฟ้าแท้ 100% แบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลย ที่สำคัญทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะเพื่อไม่ให้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรานะครับและใครนะครับอยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นนะครับรถรุ่นอื่นอยากให้รีวิวรถคันไหนครับสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคน และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ